ให้รู้ หมายถึงเรากำหนด มีโทสะโมหะฟุ้งซ่านจิตไม่ฟุ้งซ่านจิตเป็นสมาธิไม่สมาธิ หาตามดู ถ้าให้เห็นว่า จิตนี้เกิดขึ้นดับไป แตกไปสลายไปของเก่าดับไปตัวใหม่เกิดขึ้น ที่เราไม่ได้เจริญปัญญาก็ถือว่า เป็นของเรา เป็นของเรานี่ว่าอุปทาน อุปทานให้เกิดภพเกิดชาติเพราะฉะนั้นเรากำหนด ทำลายอุปทาน ให้เห็นว่าเป็นเพียงนามธรรม ไม่ใช่ของเราเป็นธรรมชาติ ถือตัวสติกับปัญญาสองตัวนี้ เป็นธรรมอุปการะมาก ถ้าเรามีสองตัวนี้ก็ ธรรมทั้งหลายย่อมเจริญขึ้นเจริญขึ้น นำไป สู่ มรรคผลนิพพานพระเจ้าบอกว่า เพื่อทำลาย ตัณหามานะทิฏฐิ สามตัวนี้เป็นตัวสำคัญ คือว่าเรากำหนด อย่างจิตเรา นั่งอยู่นี่ เราพองหนอยุบหนอนี่จิตคิดไป คิดไปสติเรารู้เข้าไปกำหนดมันคิดไปคิดหนอ คิดหนอคิดหนอ หมายถึงกำหนดให้เข้าถึงสภาวธรรม ถ้าสามครั้ง เราก็กลับมาที่หลักของเป็นหลัก ตัวฐานหลัก แต่สามครั้งไม่ให้คิดกำหนดต่อไป ตาม สิ่งคิด คิดหนอคิดหนอคิดหนอ ถ้าเรากำหนดนี้ จะทำให้เราไม่ได้ปรุงเรียกว่าไม่ปรุงนี่ เป็น สงบอยู่ถ้าปรุงนี่ เป็นเราคิดเขาคิดมี ตัวตนอัตตาตัวส่วนบุคคลทำให้เรา ปรุงแต่ง ปรุงสังขารปรุงแต่ง เพราะฉะนั้นกำหนดอย่างเดียวถ้ากำหนด ไม่หาย เรียกว่าจิตเป็นอนัตตา เพราะฉะนั้นทั้งสามตัวนี้ ให้เห็นตัวใดตัวหนึ่ง ไม่เที่ยงเป็นทุกข์เวทนา ที่มันเกิดขึ้น หมายถึงว่า จิตดวงเก่าดับไปดวงใหม่เกิดขึ้นเป็นกุศลอกุศล เราเห็นตามเป็นจริงเป็นเพียง นามธรรม ทำลาย ตัณหามานะทิฏฐิ นำไปสู่มรรคผลนิพพานหมายถึงเรากำหนด จึงว่าสติกับปัญญานี่พัฒนาขึ้น เจริญขึ้นมากขึ้นมากขึ้น ห่างออกไปจาก กามัสวะภาวะ นำไปสู่มรรคผลนิพพาน ก็อาศัยกำหนด แต่ถ้าเราไป คิดไปตามปรุงเรียกว่าปรุงแต่ง พอใจบ้างไม่พอใจบ้างพุทธเจ้าจึงว่ากำจัด อภิชฌา อภิชฌาคือ เพ่งเล็งโลภะหรือตัณหา ทำให้ เกิด เป็นยึดเข้าไปเป็นอุปาทาน ว่าจิตของเรา เพราะฉะนั้น ในเวลาเราเจริญ ภาวนาจะกำหนดอย่างเดียว กำหนด ต่อเนื่องไม่ขาดสายนี้ จะเห็นว่า สงบลง หมายถึง เห็นเป็นเพียง นามธรรม เกิดขึ้นดับไปแตกไปสลายไปในทาง โลภะ หรือทางโทสะ อย่างเรากำหนด พองหนอยุบหนอเกิดโทสะ ทางโทสะเกิดมาชัดเจนเรากำหนด <coughs> ทุกอารมณ์ มาชัดเจนโกรธมาโกรธหนอโกรธหนอ หมายถึง ให้รู้ว่า หายโกรธหรือยังไม่หายโกรธ ให้เข้าถึงเรียกว่าถ้าไม่หายโกรธคือเรียกว่า จิตเป็นอนัตตาทางโทสะ หรือทาง โมหะ โมหะ ลังเลสงสัยโมหะหรือว่าลังเลให้สงสัย เรากำหนดมันลังเล หนอสงสัยหนอ หรือจิต ผ่องใสก็รู้ก็ตาม หรือว่าเห็น ตัวเก่าดับไปตัวใหม่เกิดขึ้นแตกไปสลายไปเป็นเพียง นามธรรม จึงว่า อาศัยการกำหนด หรือจิตฟุ้งซ่าน ฟุ้งหงุดหงิดรำคาญ มันมาแล้วกำหนด แล้วก็พองหนอยุบหนอฟุ้งก็ฟุ้งหนอหงุดหงิดหนอรำคาญหนอ ตัวฟุ้งซ่าน ไม่ฟุ้งซ่านก็รู้ได้สงบ จิตเป็นสมาธิ ก็รู้ สมาธิแยกเป็นสาม เราเจริญวิปัสสนาเดิมขณิกสมาธิขณะหนึ่งเรากำหนดครั้งหนึ่ง ครั้งหนึ่งเรากำหนดขณิกสมาธิ เรียกว่าให้เห็น เกิดขึ้นดับไป อุปจารสมาธิเฉียดฌาน แต่ อัปปนานั้นได้ฌาน ลักษณะสามลักษณะ แต่เราเจริญปัญญาเรียกขณิกสมาธิหรือขณิกนิพพานเรียกว่า เรากำหนด คิดคิดหนอคิดหนอคิดนอน หมายถึง เรากำหนดต่อเนื่องจะสงบลงหมายถึง เข้าทางจิต พอถึงมรรคผลนิพพานเหมือนกันเรากำหนดขาดไปโลภะ หรือตัณหาขาดไปก็เข้าถึงนิพพานเหมือนกัน ก็อาศัย เรา มีความเพียร กำหนดตาม เพื่อให้สติสมาธิปัญญาเต็มขึ้น <coughs> ตัวพลังเรียกว่า ทำลายหมายถึง ตัวปัญญาเพราะฉะนั้นกิเลสจางละเอียดเรากำหนดใช้ปัญญา กำหนดล้าง ที่มันนอนเนื่องอยู่ในภายใน ก็ใช้ ความเพียรก็ชื่อว่า เพียรเพื่อเผากิเลสให้เหือดแห้งไปสงบไป ลงไป หรือว่ากำหนดล้าง มาทางจิตเราก็กำหนดให้สะอาด สงบลง จน แห้งไปแห้งหมายถึงว่า ตัวโลภะขาดไปเมื่อถึงนิพพานเหมือนกัน ทางจิต จิตเป็นสมาธิ รู้ไม่เป็นสมาธิจิตฟุ้งซ่านเรารู้ตามกำหนด จิตหลุดพ้นไม่หลุดพ้น หลุดพ้นนี่เรากำหนดที่ว่าองค์ภาวนา แต่ทางกับอาหารเหมือนกัน เรากำหนด จิตคิดหนอคิดหนอคิดหนอ อยู่ตรงกลางหมายถึงว่า ขณิกะนิพพาน กำหนด ชั่วขณะ หลุดพ้นชั่วขณะ องค์ภาวนาแต่ถ้า เรากำหนดไปกำหนดไป ถึง มรรคญาณนี่ก็ดับแท้หรือว่าตามลำดับแต่เบื้องต้นนี้เป็น ปัญญาโลกิยะก่อนนำไปสู่ มรรคเบื้องสูงโลกุตตรปัญญาจนระดับ กิเลสทั้งหลาย ให้แห้งไปไม่เกิดขึ้นอีก เรียกว่าหลุดพ้น โดยองค์ภาวนา อาศัย การ ติดตามดูแต่ทางปฏิบัติเรากำหนดไม่ให้ ปรุงแต่ง ปรุงแต่งคือเรา โลภะโทสะโมหะ คือกำจัด ความยินดีพอใจไม่พอใจสิ่งในโลกในจิตเหมือนกัน อย่างทั้งพุทธกาลก็ยกเป็นอุทาหรณ์ให้ ญาติโยมทั้งหลายฟัง ครั้งพุทธกาลมี โยมคนหนึ่ง เขา มาเลี้ยง โค ที่ข้างวัด ก็มาเห็น อาหารที่พระฉันแล้ว ก็ พระก็ ให้อาหาร โยม ทาน บอกเพื่อนว่า โยมเขาส่งมาเอามาให้ถวายทุกวัน แต่โยมก็เลี้ยง ว่า ทุกวัน ก็ได้ ทานอาหารที่พระถวาย พระให้ไปทาน ตอนหลังแกก็ อยากจะบวช ตอนหลัง มา พระก็อนุเคราะห์ให้บวช ได้อยู่วัด ได้ทานอาหาร น้ำสลานก็ คิดถึงบ้าน ก็ลาไป ก็ไป อยู่บ้านก็ อยู่นานๆก็คิดถึงวัด ก็มาอีก หมายถึงมาวัด พระก็อนุเคราะห์ไม่บวชอีกเที่ยวไปไปมา อยู่7 ครั้งเนี่ย เที่ยวไปเที่ยวมา เรียกว่าท่านเที่ยวไปเที่ยวมาแต่พระอนุเคราะห์ ตอนหลัง ไปเจอภรรยา ที่นอนหลับอยู่น้อง ว่า แกก็ นอนหลับอาปาก โกนด้วยข้าง ก็เห็นอยู่ก็ เบื่อหน่ายแล้วบอกว่าเห็นอย่างนี้ ไม่อยู่แล้วไปแล้ว ก็เลย หนี ที่ตอกที่เทียมทิ้ง <coughs> หมดไป ลงแม่น้ำหมด กลับมาหาพระ พระก็อนุเคราะห์ให้บวช อีกครั้งที่8เนี่ย บวชแต่ ที่นี่ตัดแล้ว ไม่พะวงอะไรก็กำหนดปฏิบัติเจริญปัญญาเจริญวิปัสสนา แกก็บรรลุ ทำ ตอนหลัง ของพระที่ เพราะฉะนั้นจิตของเราเนี่ยสำคัญคือว่า เราฝึกอยู่ทุกวันนี้ก็ จะฝึกให้หายพยศ วิมุตติหลุดพ้นไปสู่ มรรคผลนิพพาน อาศัย ความเพียร ทุกวันเจริญ ต่อเนื่อง หมายถึง ใน หมายถึงกรรมฐานว่า ต้องเอาอย่าง วิสาขาอุบาสกเราอยู่บ้าน ไปวัดบ้าง ไปเฝ้าพระราชาบ้างไปเฝ้าพระเจ้า เรียกปฏิบัติอยู่เนืองๆวันสุดท้ายถึงพระอนาคามีอันนี้ก็
Memory อันนี้อัดแค่
จึงขอฝากคุณโยมทั้งหลาย